ท่านสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สี่สิบสาม ท่าน ที่ขาดประชุมไม่มาประชุมเป็นการละเว้น หรือและทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายปปชมาตราสี่กำลังมีความพยายามที่จะอ้างเสนอยติซ้ำไม่ได้โปรดกรุณาท่านสวที่เคารพไปดูรัฐธรรมนูญมาตราห้าบทบัญญัติใดการกระทำใดที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญใช้บังคับไม่ได้คุณทำอย่างนั้นผมจะดำเนินคดีท่านสวเอาเข้าคุก
ง่ายๆก็ได้ครับห้องไหนก็ได้ใครจะมารับ
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดมีสภาพบังคับให้เป็นการเฉพาะให้สวต้องไปลงคะแนนแต่ขาดประชุมไม่มีเหตุ นี้ก็ประสงค์จะกล่าวหา สี่สิบสามสว ผมไม่ใช่ด้อมส้ม แต่ผม เป็น คนเสื้อแดงที่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เสื้อแดงโทนี่ และผมจงรักภักดีเลื่อมใสการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการกระทำของสวซึ่งเป็นหลักบ้านหลักเมืองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หัวงอกหัวดำและเป็นเสาหลักของประเทศนี้กลับเพิกเฉยไม่ไปทำหน้าที่ของตนเองตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติแต่เรียกร้องให้คนอื่นเคารพกฎหมายไม่มีจิตสำนึกส่วนเขาจะลงคะแนนเลือกใครงดออกเสียงเป็นสิทธิโดยชอบของเขาสว บางคนที่มาออก action ออกสื่อมันผิดจริยธรรมสวต้องวางตัวเป็นกลางแสดงความเห็นท่านั้นท่านี้สร้างความขัดแย้งในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีสำคัญที่ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองเพื่อควบคุมคนไม่ดีไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้กำลังมีความพยายามที่จะอ้างข้อบังคับรัฐสภามาตรา สี่สิบเอ็ด ในเรื่องของ เอ่อ เสนอยติซ้ำไม่ได้ข้อบังคับนี้เป็นแค่แค่ข้อบังคับในสภาโปรดกรุณาท่านสวที่เคารพไปดูรัฐธรรมนูญมาตราห้าบทบัญญัติใดการกระทำใดที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญใช้บังคับไม่ได้คุณทำอย่างนั้นผมจะยื่นต่อ ภาคส่วนต่างๆเพื่อไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและจะดำเนินคดีท่านสวเอาเข้าคุกวันนี้ผมมากล่าวหาท่านสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สี่สิบสาม ท่าน ที่ขาดประชุมไม่มาประชุมตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ซึ่งจะต้องไปลงคะแนนเห็นชอบ เลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดตามมาตราห้า กฎหมายกฎระเบียบใดๆการกระทำใดๆที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญเป็นการใช้บังคับไม่ได้ต้องเพิกถอนการกระทำ ดังนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองบัญญัติเป็นการเฉพาะให้สมาชิกวุฒิสภาไปในฐานะสมาชิกรัฐสภา ไป ลงมติเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นการละเว้น หรือและทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายปปชมาตราสี่นะครับ